สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยนะคะ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะ กับแนวทางเลขฝันนะคะ สรุปฝันแอดงวดนี้นะคะ สลับ เอ้ย สลับว่าสรุปนะคะ สรุปฝันแอดงวดนี้นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ แอดฝันอะไรบ้างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็สี่ฝันห้าฝันนะคะ นี่นะคะ มารอดตาย 02 นะคะ รอดตาย 02 ดับเจ้าของนี่แหละค่ะ รอดตายเพราะเลขฝันนะคะ ทุกคน ฝันนี่งวดก่อนนี่เนาะ ที่ได้ 02 นะคะ แอดก็ได้เพราะเลขรถนะคะ ถ้าจะให้แอดไปซื้อตามสูตรก็คงไม่ซื้อนะคะ ทุกคนนะคะ บ่มักคัก 02 พอมาฝันเห็นเลขรถนะคะ แล้วแฟนโมโหมาก โอ้ย รอดตายเพราะศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ ก็ตัดเล่นนะคะ ก็เลยรอดตายนะคะ ทุกคน แอดรอดตายย้อนฝัน ฝันว่าขับรถชนกระถางต้นไม้นะคะ ก็เลยได้ 20 นะคะ แฟนมันเป็นคนไม่ค่อยโมโหนะคะ แต่ว่าโมโหมากเกี่ยวกับเรื่องรถนี่มั้ง โอ้ย ทะเลาะกันใหญ่เลยนะคะ ก็ยังว่าฝันวันหวยออกเลยนะคะ อันนี้ก็รีบเอามาเล่าให้ FC ฟังเนาะ แต่ว่าแอดไม่รู้ว่าคืนนี้แอดจะฝันอีกไหมนะคะ หรืออะไรยังไงนะคะ แต่เอามาสรุปเอามาเล่าให้ FC ฟังก่อนนะคะ มาดูกันนะคะ แอดฝันอะไรบ้างนะคะ งวดนี้นะคะ จนได้ทำสรุปให้ FC ด้วยค่ะ FC เพิ่นมักหลายก็ยังว่าแอดเจ้าฝันหยังแน่ว่าซั่น โอ้ แอดก็เลยได้เก็บไว้เลยนะคะ ฝันวันที่เท่าไหร่บ้างเขียนไว้นะคะ เขียนไว้แบบไอ้นี่เลยนะคะ ทุกคน ฝันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 จนได้เขียนให้ FC ดูแบบนี้เลยนะคะ FC มักหลายก็ยังว่า โอ้ย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยววงกลมเอียงให้เป็นทิศเป็นทางมันก่อน แต่ว่า โอ้ย เมื่อวานนี้ฟลุกนะคะ ก็ยังว่าไอ้นี่ไปดูทำนายฝันนะคะ ทุกคนนะคะ ไปดูทำนายฝันด้วย แล้วก็มีในสูตรด้วยเนาะ โอ้ย นั่นแหละค่ะ แต่ว่า FC ว่าไปเบิ่งในตำราดูแอดว่าซั่น แอดก็ไปดูแล้วค่ะ ฝันว่าถวายอาหารพระสงฆ์ จักมันแปลว่าแนวใด แปลไม่เป็นนะคะ ถวายอาหารพระสงฆ์ว่าซั่นเนาะ เอามาดูกันนะคะ ฝันแรก ฝันสอง ฝันสาม งวดนี้ฝันน้อยค่ะ วีคนี้ฝันน้อยนะคะ งวดนี้เราฝันน้อยมากนะคะ บ่ค่อยได้นอนมั้งจ้ะ เลยบ่ค่อยฝัน <laughs> งวดแรกที่ฝันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็คืองวดแรกฝันว่าน้องชายน่ะมันเขียนนะคะ อู้ มันซื้อหวยตัวละ 5,000 กว่าบาทนะคะ แอดยังไม่เคยเห็นหวยออก 26 เลยนะคะ ตั้งแต่ฝันตัวนี้มานะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ฝันแรกเลยนะคะ แอดก็ตกใจนะคะ ไม่เคยเห็นมันเนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ที่แรกก็จำไว้แล้วก็จะมาเขียนนะคะ พอไปไอ้นั่นแล้วก็ลืมค่ะทุกคน แอดต้องตื่นมาแล้วอันนี้เลยนะคะ ไม่งั้นน่ะลืมค่ะทุกคน เป็นคนสมองปลาทองจริงๆนะคะทุกคน ผ่านไปบ่พอ 5 นาทีข้อยลืมแล้วค่ะ ลืมจริงๆนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็ฝันนะคะ ฝันแรกเนาะ 726 นะคะ นี่ 26 ฝันว่าน้องมันเขียนต่อหน้าต่อตาเลย แอดนี่ โอ้ย มือแอดนี่เย็นหมดเลย ป๊าด มันซื้อหวย มันโหดเด้ทุกคน ถ้าไม่ถูกมานะคะ แต่ถ้าถูกมานี่รวยเลยเด้ค่ะ ซื้อแค่หางเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ แล้วมันเอาแค่บนเด้ มันไม่เล่นล่างเด้ค่ะ ทุกคนนะคะ มันไม่เล่นล่างเด้ค่ะ ทุกคนนะคะ โบ เขาใส่แบบนี้แล้วค่ะ แอดก็ป๊าด ซื้อโหดมากนะคะ ทุกคน โอ้ นี่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ฝันว่าน้องชายนะคะ แอดมีน้องชายหนึ่งคนนะคะ ทุกคนนะคะ น้องชายมันก็เกิดวันที่เท่าไหร่ วันที่ 26 เออ น้องชายมันเกิดวันที่ 26 พอดี โอ้ ขนลุกเลย เกิดวันที่ 26 พอดีนะคะ ทุกคนนะคะ นี่อายุประมาณ 30 31 นี่หรือเปล่า จำไม่ได้ เอานี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะ อันนี้ฝันแรกนะคะ 726 นะคะ มันซื้อพันคูณพันนะคะ 26 นี่ซื้อ 5,000 กว่าบาทนะคะ แอดคิดว่าเป็น 5,800 นะคะ อันนี้เดาราคาเอานะคะ แต่แอดจำได้แค่ราคาพวกนี้นะคะ แทนที่จะจำเลขนะคะ ทุกคนมาจำราคา โอ้ มันซื้อหลายโพดเนาะ มาฝันที่สองนะคะ ตั้งแต่แอดฝันเห็นงูใหญ่นะคะ ทุกคน หวยออก 39 นะคะ หวยออก 39 สองงวดสามงวดติดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ฝันเห็นงูใหญ่นะคะ ออกเลขบ้าน ออกเลขรถนะคะ ออกเลขเดือนเกิดนะคะ ออกเลขบ้านนะคะ ฝันรอบแรกก็มันออกอะไรนะคะ 2239 อะไรสักอย่างนี่แหละ ลาวพัฒนานะคะ นี่ออกเลขบ้าน ออกเลขรถนะคะ แล้วงวดต่อมาก่อนที่หวยรัฐบาลไทยจะออกนะคะ มันก็มานี่นะคะ 39 นะคะ 07 ก็เป็นบ้านอีกอันหนึ่งเนาะทุกคนนะคะ ตั้งแต่ฝันเห็นงูใหญ่นี่เลขบ้านออกนะคะ ทุกคน เลขบ้านมานะคะ แอดก็เลยกลัว FC ถามนะคะ กลัว FC ถามว่าอะไรยังไงบ้าง แอดเลยเขียนให้หมดเลยนะคะ เลขบ้าน เลขรถค่ะทุกคน อันนี้เลขบ้านที่อาศัยอยู่ปัจจุบันนะคะ 739 ทับ เอ้ย 739 นะคะ บ้านเลขที่นะมัน 739 นะคะ 6 นี่แอดตีลังกาให้นะคะ เพราะ 739 736 เนาะ 739 นะคะ ทับ 8 นะคะ ไม่รู้เอาไหม แต่ว่าส่วนตัวแอดไม่ได้สนใจทับนะคะ กลัว FC ถามอีกนะคะ ก็เลยเขียนให้หมดเลยนะคะ ทุกคน เกิดวันที่เท่าไหร่ แอดเอาเดือนเกิด พ.ศ. เกิดแอดสมอ แอดเกิดวันที่ 6 นะคะ กันยายน 2531 นะคะ อายุ 37 ปีนะคะ 37 ปีเต็มนะคะ โอ้ย จะเป็นเฒ่าค่ะเคยนะคะ นี่นะคะ ทุกคน เกิด 06 09 นะคะ 2531 นะคะ ให้ดูหมดเลยนะคะ เอาเลขรถนะคะ รถมีกี่คันเขียนให้หมดนะคะ เอาอยู่บ่มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้รถแอดนะ 2323 อันนี้รถพ่อนะคะ 7247 นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นหลักๆนะคะ เป็นหลักๆเนาะ โอ้ เอาเมื่อสู่อันมันกับโบอันนี้แล้วค่ะ เราเอาอันที่เราใช้หลักๆนะคะ ทุกคน 2323 นะคะ 7247 นะคะ อันนี้เลขรถพ่อนะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ กลัว FC ถามนะคะ แอดก็เลยเขียนให้หมดเลยนะคะ เอาแบบละเอียดยิบ กับฝันเห็นงูใหญ่ ใหญ่จริงๆ ใหญ่เหมือนพญานาค มันก็ยังว่ามันมากินไก่อยู่เฮือนแอดค่ะทุกคน มันมาบ้าน เห็นไหม บ้านเลขที่ออกลาวพัฒนา 39 ตรงๆ สองงวดติดนะคะ ถ้ามา 739 นี่แอดรออยู่นะคะ แต่ 739 ตั้งแต่สร้างบ้านมานะคะ ยังไม่เคยออกเลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ หมายถึงรัฐบาลไทยนะคะ ไม่เกี่ยวกับรายวงรายวันอะไรนะคะ ไม่เกี่ยว <laughs> อันนั้นเราไม่นับนะคะ ทุกคนนะคะ เราต้องเอารัฐบาลไทยอย่างเดียวนะคะ ยังไม่เคยได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น 2 ตัวนี่มาบ่อยนะคะ 39 36 76 79 อะไร 73 อะไรอย่างเงี้ยออกบ่อยนะคะ ถ้าเป็นตัวแบบ 2 ตัวนะคะ เอาฝันที่ 3 นะคะ ฝันล่าสุดนี่แหละที่ได้เฮงนะคะ 309 นี่ก็ยังว่าแอดตีลังกาเอานะคะ ไอ้ที่วงกลมให้นี่ก็คือในเว็บเขาให้นะคะ ในนี้นะ ในที่เราไปอ่านเนี่ยเขาให้นะคะ แอดก็พิมพ์เข้าไปนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ฝันนะคะ ฝันว่าได้ถวายอาหารพระนะคะ การฝันอาหารจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ด้านการงานอันอื่นเราไม่อ่านนะคะ เราอ่านแต่นี่นะคะ จะมีโอกาส มีโอกาสก้าวหน้าว่าซั่น โอกาสก้าวหน้าการงานข่อยคือหยังเนาะ เล่นหวยนี่บ่เฮ้ย ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ มีโชค มีลาภจากผู้ใหญ่ว่าซั่น สำหรับคนโสดอาจเจอเนื้อคู่นะคะ ป๊าด เจอราคาทองขึ้น ผู้ชายหายหมดละค่ะทุกคนนะคะ คนมีคู่รักราบรื่นสุขภาพดีนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะ นี่เลยนะคะ เขาให้นะคะ 46 นะคะ 46 06 306 แล้วก็ 410 นะคะ หรือจะเป็นนะคะ ก็มันก็ไม่กี่คู่เนาะ นี่นะคะ 306 นะคะ อันแรกกับ 410 นะคะ มันจับให้แค่ 2 อันเองนะคะ หรือนะคะ มันมีหรือได้บาทนี่นะคะ 92 นะคะ 92 นะคะ ไอ้ที่วงกลมให้นี่คือในเว็บ ในเน็ตเขาให้นะคะ 92 94 นะคะ ทุกคนนะคะ 3 ตัวให้ 294 295 298 นะคะ นี่นะคะ แอดเห็นพวกนี้นะคะ ก็เลยตีลังกาเอา ก็เลยฟลุกนะคะ ฟลุกอีก ได้เลขฝันเจ้าของอีก 3 ตัวตรงนะคะ 306 เราก็กลับหัวเป็น 309 เนาะ มันมี 2 อันนะคะ ก็อันเดียวกันหมดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ ฝันลักษณะนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เป็นนิมิตหมายที่ดี แต่ก็เตือนให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ เพื่อในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงในทางที่ดีขึ้นนะคะ โอ้ย สาธุนะคะ เอานี่นะคะ แอดก็เขียนมาให้ FC นะคะ แต่อันนี้นะคะ แอดเคยถูกกับเขาสองครั้งแล้วนะคะ ทุกคน งวดแรกก็อะไรนะ 067 แต่ที่ออกรัฐบาลไทยนะคะ อันนี้ก็ได้มาแล้วนี่ 309 นะคะ ทุกคน นี่ได้มาแล้วนี่ ฝันเนี่ย FC บอกไปดูตำราแอดว่าซั่น แอดก็ไปดูตำรานะคะ กว่าจะมาค้นมาหานะคะ ทุกคนนะคะ เพิ่งว่างตอนค่ำๆ 6 โมงเย็นเนาะ ค่อยก็มานั่งหาอยู่คนเดียว หลังจากมาจากอันนั้นแล้วนะคะ โอ้ย โชคดีนะคะที่เปิดนะคะ ถ้า FC ไม่ทักว่าให้พากันไปเปิดตำรงตำรา แอดก็จะปล่อยผ่าน แอดก็เลย เอ๊ะ เข้าไปดูหน่อยนะว่าแปลว่าอะไรนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่าก็แปลไม่เป็นนะคะ แอดก็แปลบ่เป็นค่ะ แล้วโชคดีนะคะ ได้จังหวะ แอดก็ดูแค่อันนี้นะคะ แล้วก็ไม่ดูอันอื่นอีกเลย ขนาดอันนี้มันยังให้เต็มหน้ากระดาษแล้วนะคะ ก็กลับหัวเอานะคะ นี่เด้อ ไอ้พวกนี้คือตัวที่แอดกลับหัวนะคะ อันนี้ 268 นะคะ ทุกคนนะคะ 268 เนาะ นี่นะคะ 268 เลข 6 นะคะ จะเขียน 298 นะคะ 298 มันตัวนี้นะ อันนี้ต้องเป็น 268 นะคะ ทุกคนเนาะ ก็จะมีนะคะ อีฝันล่าสุดนี่ไปดูใน Google นะคะ เราแปลไม่เป็นนะคะ มันก็เลยเยอะค่ะทุกคน เอา มันก็พูดถึงสามตัวก็ไม่มีกี่คู่เองเนี่ย เอา บ่แม่นอีซอยสิโชคดีบ่ เอา ไม่แน่นะคะ เผื่อฝันอีก เผื่ออีซอยฝันอีกนะคะ ทุกคน เอาแคปเอาเลยนะคะ นี่คือฝันอีซอย จะไปตัวใดละบาดนี้ แอดไปตัวมักแล้วค่ะ <laughs> ไปตัวมักตัวชอบแล้วค่ะ แอดก็อยู่แถวเลขบ้านเลขรถนี่แหละค่ะ แอดจะได้ตัวใดเนี่ยแหละค่ะ อุ้ย แอดได้เลขบ้านมานะคะ ในเป๋าตุงนะคะ เป๋าตุงก็เลขบ้านนะคะ ทุกคนนะคะ ได้เลขบ้านได้ 25 ใบหนึ่งก็พอค่ะ แล้วก็ได้ตัวนี้นะคะ เผื่อ FC ชอบด้วยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ยังว่าทำเองนะคะ ชอบเองนะคะ นี่แล้ว นี่แหละเลขรถแอดนะคะ อันนี้ข้างนอกนะคะ มีอยู่แค่สองใบ เดินผ่านนะคะ แฟนก็เลยเอามานะคะ เห็น ว่าแต่เห็นเพิ่นจับปั๊บโลดเด้ เลขบ้านเลขรถนะคะ ที่เหลือก็เป็นของเป๋าตุงนะคะ อยู่ในเป๋าตุงนู่นค่ะทุกคน <laughs> อยู่ในเป๋าตุงนู่นค่ะทุกคนนะคะ หลายเลขค่ะ กระจัดกระจายนะคะ ก็เลขบ้านเลขรถนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ข้างนอกนี่มีอยู่สองใบนะคะ ของแอดนี่ 3223 นะคะ ก็เน้นไปที่เลขรถ มาไม่มาไม่รู้แล้ว ซื้อแล้วค่ะ หวยมักแล้ว ศูนย์ ถึงมันบ่สนใจดงดับแล้วค่ะ ข่อยมักข่อยสิไปค่ะ แต่นี่นะคะ ก็สวยอยู่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ 46 นะคะ มาดูกันเนาะ 309 นะคะ ตามนี้ 309 306 309 นี่แอดกลับหัวเองนะคะ 410 นะคะ 294 นะคะ 295 298 อันนี้คือเว็บเขาให้นะคะ อันนี้แอดก็กลับหัวเองนะคะ 264 265 268 นะคะ 466 092 94 90 แล้วก็ 62 นะคะ นี่เขาให้แบบนี้แหละค่ะทุกคน ตัวไหนที่แอดวงกลมให้น่ะคือเว็บเขาให้นะคะ คือใน Google <laughs> ใน Google เขาให้ เอาไปแล้วค่ะทุกคนนะคะ นี่ฝันค่ะ งวดนี้มีสามฝันนะคะ ถ้าก่อนหวยออกมีแล้วก็มาดูกันนะคะ ทุกคน ถ้ามีอีกก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ